สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน ICHIBANKUJI นะฮะรางวัล A กับตัวของอะไรนะอิโม วิน อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะคือจะเป็นชุดนี้ นะฮะก็คือเป็นชุดภาควานโนะนั่นเองรางวัล A เป็นตัวนี้ถามว่ากล่องใหญ่ไหมไม่นะฮะ กล่องแค่นี้ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ กล่องจริงๆมันคือจะไซส์ประมาณแค่นี้เองนะฮะอันนี้หน้ากล่องมันทำหลอกไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือหน้ากล่อง ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน ด้านล่างจะไม่มีอะไรโอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ชุดตัวนี้ก็คือเป็นงาน ICHIBANKUJI นะฮะของ One Piece นั่นเองซึ่งจะเป็นตัวของภาควานโนะทั้งหมดเลย ในกล่องนะฮะตัวนี้จะเป็นกึ่งแบบนี้นี่ ข้างบน จะห่อพลาสติกกับกล่องมาเลย นี่ตัวข้างในนะฮะก็คือจะเป็น S กับทามะ นะฮะแยกส่วนมาแบบนี้มีฐานใหญ่ครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็ทามะเต็มตัว แล้วก็ส่วนนี้เหมือนจะเป็นตัวถัก หมวกฟางนะฮะของ หมวกสานของ S ใช่ป่ะ ที่ทามะสอนแล้ว S ก็ไปถักให้ออสจูเนียอีกทีหนึ่ง นี่ นี่นะฮะเป็นหมวก นะฮะเดี๋ยวผมไล่รายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับตัวนี้ตัวหมวกเนี่ย ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะตัว PVC ไล่สีเข้มอ่อนหมดเลยนี่ไล่เงาออกมาเลย นะฮะตัวมือของ S ก็ไล่เฉดเงาตัวกล้ามเนื้ออยู่ด้วยนะฮะแบบนี้ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราแกะดูมา อันนี้ก็คือจะเป็นฐานนะฮะอันนี้จะตัวนี้จะแน่นๆเลยนะฮะนี่ จะเป็นฐานหินแบบนี้มีฐานรองดำสีดำแบบนี้อีกทีหนึ่ง ตัว S ครึ่งบนนะครับอันนี้ก็คือจะ ตัวไล่เงาของกล้ามเนื้อ นะฮะตามร่องตามอะไรนี้มีนะฮะหมวกก็คือจะไล่เฉดสีเหมือนกันนี่ มือรายละเอียดต่างๆถือว่าโอเคเลยฮะ S สวยมากหน้านี่คมคมจัด นะฮะแล้วก็ ครึ่งล่างอันนี้ก็คือกระเป๋าเป็นสีน้ำเงินมีดาบติดอยู่ ด้านข้างให้เลยเข็มขัดหัวเข็มขัดเป็น S ตัวกล้ามเนื้อที่ขาก็คือไล่เงาตามร่องเหมือนกันนะฮะกางเกงไม่ได้ไล่เฉดสี ตัวกระเป๋าไม่ได้ไล่รองเท้าตัดทองนะฮะตรงนี้นี่ตัดเป็นสีทอง แบบนี้ ตัวทามะ ตัวทามะก็คือมาในชุดของภาควาโนะนะฮะ เป็นสีเขียวมีรอยปะรอยอะไรแต่ว่าไม่ได้เฉดสีตรงไหนนะครับ ตัวหน้าก็คือสีม่วงหน้าผมสีม่วงหน้าน่ารักเลยนี่ แสงมันอาจจะสว่างว่าไปหน่อยนึงนะฮะ นิดนึงนะฮะ รอแสงไฟอันใหม่มาอยู่สักครู่นะครับรายละเอียดถือว่าโอเคเลยทามาน่ารักมากนี่น่าจะเป็นประมาณนี้ นี่น่ารักเลยอ่ะเดี๋ยวเราประกอบเป็นฉากให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่นะฮะ มันก็คือจะเป็นฉากที่ S กำลังสานหมวกนะฮะที่มาธรรมะสอนให้ อีกทีหนึ่งนี่ หรือว่าเป็นฉากในความทรงจำฉากหนึ่งเลยนะฮะ นี่เท่มากตัวนี้รายละเอียดจะนี่เราหมุนให้ดูตรงนี้เลย นี่ ชู ฮะ รายละเอียดถือว่าดีเลยตัวนี้น่ารักมากเป็นฉากที่น่ารักอีกฉากหนึ่ง นะฮะใครแฟน S นี่ตัวนี้ต้องมีเลย นี่ความสูงนะฮะถ้าเอาจริงตัวนี้มันไม่สูงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นฉากนั่งแต่ถ้าวัดถึงปลายหมวกเนี่ยอยู่ที่14เซนนะฮะนี่ ตรงนี้นะครับอยู่ที่14เซนถ้าฐานเนี่ยความกว้างอยู่16เซน แต่ตรงนี้ถึงตรงนี้อยู่16เซนแต่ถึงตรงนี้อยู่14เซนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นความสูงกำลังโอเคอยู่เหมือนกันไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป นะกับงานจับฉลากตัวรางวัล IchibanKUJI รางวัล A นะฮะก็คือ S นั่นเองมาคู่กับทามะของเรา นะฮะถ้าใครชอบนะฮะก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ